พริกกับพ่อเหนียวเหนียวหนึบหนึบนี่ล่ะพี่น้อง นี่จ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆเขาเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ตำให้ละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็จะ ใส่ ใส่เครื่องง่ายๆจ้ะ ขอบคุณค่ะแรงใจด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็ ไก่ย่างเสร็จจะหอมจ้ะพี่น้อง อันนี้แกงง่ายๆ ที่แรกยายตึงว่าจะตำป่นปลาทูตำน้ำพริกปลาทูจ้ะพี่น้อง แต่ยายตึงมาตำแล้วจ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆเขาเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ตำให้ละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็จะ ใส่ ขอบคุณทุกกำลังแรงจ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆเขาเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ตำให้ละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็จะ ใส่ให้ยายตึงเด้อพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่รับชมคลิปของยาย ว่าจั่งใดนะพี่น้อง เอาสามนาทีแม่นบ่ <laughs> เพื่อเพิ่นตัดเก้าสิบวิเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแม่น อันนี้แกงง่ายๆ ที่แรกยายตึงว่าจะตำป่นปลาทูตำน้ำพริกปลาทูจ้ะพี่น้อง แต่ยายตึงมาตำแล้วนี่ก็ ทานได้จ้ะ ถึงจะแก่ก็อร่อยนะจ๊ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ ใส่เครื่องง่ายๆจ้ะ ขอบคุณค่ะ ตึงเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆ อันนี้คือเอาไว้โรย โรยทีหลังเนาะพี่น้อง โรยทีหลังจากแมงลักเนาะ อันนี้ พริกกับพ่อเหนียวเหนียวหนึบหนึบนี่ล่ะพี่น้อง แรงใจด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ล่ะจ้ะ อันนี้ก็ ไก่ย่างเสร็จจะหอมจ้ะพี่น้อง เกลือจ้ะพี่น้องจ้า แต่ยายตึงบ่ทันได้ดังไฟดอก ยายตึงต้องเตรียม เตรียมทุกอย่างก่อนพี่น้อง ยายตึงมาทางนี้เนาะค่อยสิชัดเนาะ เกลือจ้ะพี่น้อง สามเกลือนะคะ อันนี้เป็นสาม ใส่เครื่องง่ายๆจ้ะ ขอบคุณค่ะ เกลือจ้ะพี่น้อง สามเกลือนะคะ นี่เป็นสาม อันนี้แกงง่ายๆ ทีแรกยายตึงว่าจะตำป่นปลาทูตำน้ำพริกปลาทูจ้ะพี่น้อง แต่ยายตึงมาตำละแกงน้ำฟักทอง ใบนางรัก สามเกลือกับพริกแห้งเหนียวเหนียว นี่แหละจ้ะ นี่จ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆเราเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ตำให้ละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็จะใส่นี่ยายตึงก็ยังไงเนาะ ทางใดดีล่ะพี่น้องค่อยสิชัดเจน นี่ยายตึงก็จะตำเครื่องจ้ะสามตึงเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆ อันนี้คือเอาไว้โรย โรยทีหลังเนาะพี่น้อง โรยทีหลังจากแมงลักเนาะ อัน ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะยายตึงขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ไก่ แกงไก่ใส่ฟักทองจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ไก่ที่เป็นย่างมามาก็จะหอมเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยจ้ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆมาเด้อพี่น้องจ้ะ ยายตึงก็จะตำสามเกลือก่อนเนาะ ใส่พริกโอ้ยอืมขอบคุณทุกกำลัง ขอบคุณทุกกำลังแรงจ้ะพี่น้อง จะตำเครื่องกันเนาะเนาะ ไอ้ตรงนี้อะยายตึงก็จะเอามาอุ่นจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้มจืดมะละจ้ะ ต้มจืดมะละ อันนี้ก็เกลือจ้ะพี่น้อง สามเกลือนะคะ อันนี้เป็นสามขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะยายตึงขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกกำลังตึงเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆ อันนี้คือเอาไว้โรย โรยทีหลังเนาะพี่น้อง โรยทีหลังจากแมงลักเนาะ อัน อันนี้แกงง่ายๆ ทีแรกยายตึงว่าจะตำป่นปลาทูตำน้ำพริกปลาทูจ้ะพี่น้อง แต่ยายตึงมาตำละพริกกับพ่อเหนียวๆหนึบๆนี่ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะยายตึงขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ไก่ แกงไก่ใส่ฟักทองจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะไก่ที่ เพิ่นย่าง มามันก็จะหอมเนาะพี่น้องเนาะพริกกับพ่อเหนียวๆหนึบๆนี่ล่ะพี่น้อง ตึงเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณมากๆอันนี้คือเอาไว้โรย โรยทีหลังเนาะพี่น้องโรยทีหลังจากแมงลักเนาะ พี่น้องจ้า ไปมาแกง แกงนี่แหละจ้า ฟักทอง อันนี้ก็ ใบนั่งตึงเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณมากๆอันนี้คือเอาไว้โรย โรยทีหลังเนาะพี่น้องโรยทีหลังจากแมงลักเนาะ พี่น้องจ้า ไปมาแกง แกงนี่แหละจ้า ฟักทอง อันนี้ก็ ใบนั่ง ใส่กับเครื่องแกงนะจ๊ะพี่น้อง หัวใจหลักเพิ่นก็เป็นตัวนี้จ้ะพี่น้องเนี่ย นี่แหละจ้าน่ากินไหมคะ ใส่กับเครื่องแกงนะจ๊ะพี่น้อง หัวใจหลักเพิ่นก็เป็นตัวนี้จ้ะพี่น้องเนี่ย นี่แหละจ้าน่ากินไหมคะ ไก่ แกงไก่ใส่ฟักทองจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะไก่ที่ เพิ่นย่าง มามันก็จะหอมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กับเครื่องแกงนะจ๊ะพี่น้อง หัวใจหลักเพิ่นก็เป็นตัวนี้จ้ะพี่น้องเนี่ย นี่แหละจ้าน่ากินไหมคะแรงใจได้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณมากๆนะคะนี่แหละจ้ะ อันนี้ก็ ไก่ย่างเสร็จจะหอมจ้ะพี่น้อง เกิดจ้ะพี่น้องจ้า แต่ยายตึงบ่ทันได้ดังไฟดอก ยายตึงต้องเตรียมเตรียมทุกอย่างก่อนพี่น้อง จะตั้งมาทางนี้เนาะค่อยสิชัดเนาะ โอเคแกงน้ำฟักทอง ใบนางรัก สามเกลือกับพริก แห้งเหนียวเหนียว นี่แหละจ้ะให้ยายตึงเด้อพี่น้องจ้ะ นี่แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่รับชมคลิปของยาย อันนี้แกงง่ายๆ ทีแรกยายตึงว่าจะตำป่นปลาทูตำน้ำพริกปลาทูจ้ะพี่น้อง แต่ยายตึงบ่ตำแล้ว อันนี้แกงง่ายๆ ทีแรกยายตึงว่าจะตำป่นปลาทูตำน้ำพริกปลาทูจ้ะพี่น้อง แต่ยายตึงบ่ตำแล้วเกลือจ้ะพี่น้องจ้า แต่ยายตึงบ่ทันได้ดังไฟดอก ยายตึงต้องเตรียมเตรียมทุกอย่างก่อนพี่น้อง ยายตึงมาทางนี้เนาะค่อยสิชัดเนาะ แรงใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็ไก่ย่างเสร็จจะหอมจ้ะพี่น้อง รักจ้ะพี่น้อง จะตำเครื่องกันเนาะเนาะ ไอ้ตรงนี้อะยายตึงก็จะเอามาอุ่นจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้มจืดมะระจ้ะ ต้มจืดมะระ อันนี้ก็เกลือจ้ะพี่น้อง สามเกลือนะคะ อันนี้เป็นสามหลักจ้ะพี่น้อง จะตำเครื่องกันเนาะเนาะ ไอ้ตรงนี้อะยายตึงก็จะเอามาอุ่นจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้มจืดมะระจ้ะ ต้มจืดมะระ อันนี้ก็อันนี้ยายตึงก็ ยังไงเนาะ ทางใดดีล่ะพี่น้องค่อยสิชัดเจน นี่ยายตึง